จากใจบอสออนก็เป็นคนหนึ่งที่เคยมีหนี้เช่นเดียวกัน ในช่วงที่เป็นหนี้นั้นไม่น่าเชื่อว่าการที่เราได้เงินมาฟรีๆมันทำให้เราเป็นหนี้ไม่รู้ตัว จากการที่เคยเป็นหนี้แค่ ห้าพัน อยากไปหยิบยืมเพื่อที่จะมาให้มันหมดหนี้ตรงนั้น แต่กลับว่าเราได้ข้อเสนอจากวงเงิน ห้าพัน กลายเป็น สามหมื่น โอ้โห ได้เงินมามันชื่นใจเอามาหมดค่ะ สามหมื่น นั้นเอามาหมดเลย แต่เมื่อเจอเงินเราใช้จ่ายแบบไม่รู้คุณค่าของเงินเลย จนมาถึงวันหนึ่งที่เราต้องจ่ายชำระดอกเบี้ยมันทำให้เราโอ้โหนี่ฉันกลายเป็นหนี้ก้อนโตขึ้นมาแล้วเพิ่มหนี้ขึ้นมาได้อย่างไร จากนั้นหยุดคำว่าคิดถึงหนี้แล้วไป พูดถึงหรือว่านึกถึงคำพูดที่ว่าลดรายจ่ายเพิ่มรายได้มันอย่างไร ตอนนั้นบอสออนไม่มีความคิดนี้เลย นั่นก็คือฉันเป็นหนี้ฉันเป็นหนี้หยุดไว้เพียงเท่านั้น สิ่งที่บอสออนคิดตอนนั้นคือฉันจะหารายได้เพิ่มอย่างไร ไปขอหัวหน้าหลายๆฝ่าย ถ้าเกิดมีพนักงานคนไหนที่เขาเนี่ยไม่อยากทำ โอ ที หรือเขาอยากพักบอสออนจะไปสวมในการเป็นตัวเขาแล้วก็ไปขอทำงานแทนคนนั้น เพื่อที่จะได้ทำ โอ ที แทนเขา แล้วหลังจากนั้นบอสออนเอาคำว่าหนี้ออกจากหัวแล้วตั้งหน้าตั้งตาทำงานตัวเองทุกๆวันทุกๆวัน และการใส่โปรแกรมจิตคำหนึ่งที่ทำให้บอสออนประสบความสำเร็จมากนั่นก็คือการที่พูดกับตัวเองซ้ำๆว่า เงินเก่าใช้ยังไม่หมดเลยเงินใหม่มาอีกแล้วคำคำนี้เป็นคำที่บอสออนพูดจนชินและมันก็กลายเป็นจริงในวันหนึ่งหนี้สินที่มาก็เริ่มทยอยทยอยจ่ายไปจนหมดจนไม่มีหนี้และคำนั้นมันก็ได้ผลจริงๆคำที่บอกว่าเงินเก่าใช้ยังไม่หมดเงินใหม่ก็เข้ามาแล้วมันเป็นจริงลองเอาเทคนิคนี้ไปดูรับรองว่าคุณเนี่ยต้องเกิดปาฏิหาริย์ในชีวิตจริงๆแต่ขั้นแรกคุณต้องปรับเปลี่ยน mindset ของคุณก่อนคุณอย่านึกถึงหนี้เพราะถ้าคุณนึกถึงหนี้คุณจะได้หนี้เพิ่มให้คุณใส่โปรแกรมใหม่การลดรายจ่ายเพิ่มรายได้นั่นก็คือการที่คุณเนี่ยหางานทำเพิ่มหาช่องทางเพิ่มแล้วคุณลืมคำว่าหนี้ไปแล้วตั้งหน้าตั้งตาทำงานเพิ่มหาช่องทางเพิ่มตรงนั้นมันจะทำให้คุณหมดหนี้โดยไม่รู้ตัวถ้าใครชอบและเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์พิมพ์คำว่ามีประโยชน์ไว้ใต้โพสต์ให้บอสออนด้วยนะ Love you.